เทรากฐานนะครับกำแพงหินกันดินครับสูง2 เมตรนะครับรากฐานลึก1 เมตรนะครับ เสริมเหล็ก DB25 นะครับ ความแข็งแรงนะครับ โดยใช้ปูน299นะครับพอแลนนะครับ กระบะละ1ลูกนะครับผสม เทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ที่ช่างนุพัทยานะครับเบอร์โทร 0830058515 นะครับ นี่เป็น footing นะครับ รากฐานนะครับ กำแพงหินนะครับ สูง2 เมตรรากฐาน1 เมตรครับเป็น3 เมตรครับ โดยเสียบเหล็ก DB25 นะครับ ความแข็งแรงนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามครับช่างนุพัทยาครับเบอร์โทร 0830058515 นะครับ สวัสดีครับ